สวัสดีตอนเย็นจ้า วันนี้ก็มาดูสวนผักที่น้องแพรปลูกเองนะคะ มีอะไรบ้างเรามาดูกัน นี่นะคะข้างหลังน้องแพรตอนนี้ก็จะเป็น พริกนะคะ พริก เดี๋ยวดูนะ นี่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  ตอนนี้อยู่สวนพริก ดูความดกของนาง อันนี้ก็เอากล้ามาจากบ้านแม่นะคะ เอาตอนมันต้นมันเล็กๆนะ แล้วก็เอามาใส่ แล้วก็เอามาปลูกนะคะ ตอนนี้ก็ต้นโตแล้ว ปลูกไว้กินนะคะ แล้วก็ละแวกบ้านก็เก็บกินด้วย ไม่ได้เก็บ ไม่ได้ ไม่ได้ปลูกขายนะคะ นี่ นี่ด้วย อันนี้ปลอดสารนะคะ ไม่ได้ใส่ยา ไม่ได้ใส่อะไรเลย นี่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  น่ารักไหม น่ารักไหมทุกคน เดี๋ยวต่อไปเราจะมาดู อันนี้ อันนี้เป็นมะเขือเทศ ต้นมันล้มนะคะ มันเป็นมะเขือเทศต้นมันล้ม ก็เลยต้องเอาไม้อะค้ำมันไว้อย่างนี้ แล้วก็ มัดเชือกแบบห่วยแตกนิดนึง ทุกคนดูดูดู เนี่ยเนี่ย อันนี้มันจะมี มันจะมีลูกแล้วเห็นไหม อันนี้จะเป็นลูกของมันเนี่ย นี่ไปไหน อันนี้นะ ฝั่งนี้จะเห็นชัดกว่า เดี๋ยวเข้ามาข้างใน มะเขือเทศ มะเขือเทศ โอ้ย นี่ อุ้ย ฝั่งนี้ทุกคนเห็นไหม เนี่ย อันนี้ก็ ปลูกนะคะ แล้วก็มัดอย่างนี้นะ ทำได้ห่วยแตกนิดนึง มีนี่หนึ่งต้นนะคะ อันนี้ก็เป็นพริกส่วนมากนะคะ เป็นสวนพริก อันนี้สุกแล้ว นี่นี่ นี่พริกสุก สดๆจากต้นค่ะ เวลาแพทย์น้องแพทย์จะใช้ก็ จะมาเด็ดเอาตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันมันไม่ไกลจากที่พักเนาะ แล้วก็นอกจากอันผักอันนี้แล้วก็จะมี เป็นสังเกตค่ะนี่จะเป็นพริกทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ก็เป็นดอกน้องแพรเก็บ ไม่ฟันทิ้งนะคะ เพราะว่าเก็บไว้ เวลาไปวัดไปอะไรอย่างเงี้ย นิดนึง แต่ความจริงมันสูงมากน้องแพรตัดตรงกลางมันทิ้งนะคะ ตัดตรงกลางมันทิ้ง มานี่ก็จะเป็น แล้วก็มีสับปะรดนะคะ แพรปลูกสับปะรดไว้นะ ลูก เหมือนจะเอากินหมดแล้วนะ เวลาแบบเราไปซื้อกินอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมี มันจะมีที่บ้านน้องแพรมันปลูกนะคะ แล้วก็เวลาน้องแพรได้มาแล้วก็กินมันจะน้องแพรจะเอาหัวมันมาด้วยเนาะ ไอ้อันนี้มันอะดอกมันอะก้านมันอะน้องแพรก็มาปลูก อันนี้ปลูกแบบ มีหลายต้นนะคะเนี่ย แล้วก็ยาวไปนู่น นี่ นี่ก็เป็นใบกะเพรา โอเคค่ะ และนี่ก็คือสวนเล็กๆนะคะ ที่น้องแพรปลูกไว้กินนะคะ มันเป็นที่เปล่าๆที่เขาไม่ทำที่เขาไม่ได้ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะคะน้องแพรก็เลยเอามาปลูกเพราะว่ามันเป็นที่ ของสวนที่บ้านที่น้องแพรเช่าอยู่นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
อำเป็นนันเยา ขอความใจเป็นแลน